ทุ่งพระเมรุเป็นลานโล่งขนาดใหญ่มีพื้นที่กว่า 74 ไร่ เมื่อว่างเว้นจากงานพระเมรุก็ถูกปล่อยให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ประโยชน์เป็นที่ปลูกข้าวทำนาหลวง สะสมเสบียงอาหารไว้เป็นกำลังของบ้านเมือง ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงเห็นว่าชื่อทุ่งพระเมรุไม่เป็นมงคล จึงพระราชทานชื่อใหม่ว่าท้องสนามหลวง และให้ประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีพิรุณศาสตร์ มีการสร้างกำแพงแก้วล้อมรอบหอพระ พลับพลาพระราชพิธี โรงละครสำหรับเล่นบวงสรวง มีพลับพลาน้อยบนกำแพงแก้วสำหรับทอดพระเนตรการทำนา ส่วนนอกกำแพงมีฉางใส่ข้าวที่ได้จากการปลูก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย